สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจ Bonsai Premna และ YouTube Bonsai Premna Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเสียบยอดต้นไม้นะครับ อันนี้ไม้ที่เอามาสาธิตจะเป็นเพมน่าตอไทย และผมจะเอายอดของเพมน่าไต้หวันมาเสียบนะครับ ด้วยความที่ตอไทยเขาจะข้อเขาจะห่างแล้วก็ใบบาง แล้วก็สร้างรายละเอียดได้ยากนะครับ จะเอาเป็นยอดเพมน่าไต้หวันมาเสียบครับ นี้เริ่มแรกจะคัดกิ่งก่อน เอากิ่งที่ไม่ใช้ออกไปนะครับ เพื่อนๆจะได้มองเห็นได้ง่ายนะครับ อันนี้จะเสียบให้ดูสอง สองแบบนะครับ ก็คือเสียบที่กิ่งที่แตกออกมาใหม่นะครับ กับเสียบที่เปลือกครับเอาใบตามโคนออกก่อนนะครับ
นี่ก็
นี้ฝั่งซ้ายนี่อันนี้คือจะเป็นกิ่งที่แตกออกมาจากตอนะครับ เลี้ยงจนได้ขนาดแล้วจะเสียบส่วนตรงนี้เดี๋ยวจะลองเสียบที่เปลือกครับ อันนี้ผมจะเริ่มจากการตัดกิ่งซ้ายมือนี้ออกก่อนนะครับ แล้วผมจะเอายอดของเพมน่าไต้หวันมาเสียบใช่ไหมครับ ก็นี้ครับ อันนี้คือยอดของเพมน่าไต้หวันนะครับ เราจะใช้คัตเตอร์ที่คมแล้วก็สะอาดนะครับ อ่า ปาดให้เห็นเนื้อเยื่อแบบนี้ครับ ทำทั้งสองข้างนะครับ นี่ข้างหนึ่ง แล้วเราก็จะเอาไปเสียบกับกิ่งนี้ เราจะใช้คัตเตอร์ผ่ากลางกิ่งเนี่ยครับ ให้เป็นร่องแบบนี้ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอายอดของเพมน่าไต้หวันที่เราเราเฉือนเนื้อเยื่อให้เห็นเนื้อเยื่อเนี่ย เอามามาเสียบตรงนี้ นี่ครับ เราก็ค่อยๆง้าออกมาเบาๆนะครับ ระวังอย่าให้มันฉีกนะครับ แล้วก็เอากิ่งที่เป็นยอดเพมน่าไต้หวันปักเข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นภาพที่เราเอาเสียบเข้าไปละ หลังจากนั้นนะครับ เราจะใช้เชือกฟางมัดเนี่ยครับ มัดตรงรอยที่เราเสียบครับ ก็มัดให้แน่นๆไว้นะครับ แล้วเราก็จะเอาเชือกมัดทบกันให้ปิดรอยที่เราผ่าไว้ครับ นี่ครับ ปิดให้แผลเขาสนิทนะครับ แล้วเราค่อยมัดอีกรอบหนึ่งครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวพอทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะใช้ถุงพลาสติกใสๆครอบตรงนี้ แล้วก็เอาเชือกมัดไว้ก็ได้นะครับ ยังไม่ให้อากาศข้างนอกเข้าไปนะครับ แต่อันนี้ผมเสียบสองจุด เดี๋ยวผมเอาใส่ถุงทั้งกระถางเลยทีเดียวครับ หลังจากนั้นก็ตัดเชือกที่ยาวๆออกเนี่ยนะครับ แล้วก็ผมจะตัดกิ่งให้เหลือสักหนึ่งหรือสองข้อตาพอครับ นี่ครับ ก็ตัดตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเสียบที่เปลือกกันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นการผ่าเสียบที่กิ่งนะครับ ส่วนอันนี้จะเสียบที่เปลือกเลยนะครับ เราก็จะตัดให้ถึงตรงที่ยังเป็นเนื้อเยื่อสดๆอยู่นะครับ ตัดตรงที่ตายแล้วหรือเป็นซากออกไปก่อนนะครับ นี้จะเก็บพวกกิ่งที่ตายแล้วออกก่อน ก็ตัดออกไปได้เลยครับ ถ้ามันไม่ได้ใช้นะครับ แล้วเราก็จะใช้คัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์มาบากตรงนี้ครับ เป็นสี่เหลี่ยมครับ บากเพื่อให้เราเปิดเปลือกออกมาได้ครับ เพื่อให้เราเอา เอากิ่งยอดไต้หวันเสียบไปได้ครับ นะครับ ก็ค่อยๆนะครับ ตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ อย่าให้เปลือกมันฉีกหรือเปลือกหลุดออกมานะครับ เราต้องเก็บเปลือกไว้ครับ นะครับ พอมองเห็นไหมครับ แล้วก็ใช้คัตเตอร์นะครับ แงะเปลือกขึ้นมาครับ ขั้นตอนนี้ต้อง ต้อง ต้อง ต้องระวังหน่อยนะครับ มันจะหลุดง่ายมากครับ เปลือก นี่ครับ อันนี้จะเป็น รอยที่ที่เราบากไว้นะครับ หลังจากนั้นเราใช้กิ่งเพรมน่าไต้หวันนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ เฉือนออกให้ให้เห็นเป็นเนื้อเยื่อ เพื่อที่จะเอามาเสียบไว้ตรงนั้นนะครับ นี่นะครับ เราก็ เสียบไปเหมือนครั้งที่แล้วนะครับ แล้วเราก็ จะ มัด เปลือกติดกับกิ่งนะครับ โดยใช้เชือกฟางมัดเหมือนเดิมนะครับ เหมือนอันกิ่งที่แล้วครับ มัดให้ แน่นๆรอบแรกนะครับ แล้วก็เอาพันทับ แผลให้สนิทไปอีกทีนึงนะครับ อันนี้พยายามซูมมาใกล้ๆให้เห็น ภาพชัดๆเลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ที่ผมใช้นะครับ บางท่านอาจจะ ทำอย่างอื่นอาจจะดีกว่าหรือว่ายังไงก็ ก็ต้องลองทดลองลองปรับใช้กันดูนะครับ อันนี้ มาแชร์ใน แบบที่ผมทำนะครับ ก็ตัดเชือกตรงนี้ออกครับ แล้วก็ตัดกิ่งออกให้เหลือ แค่สองข้อตาก็พอครับ หลังจากนี้ผมจะเอาใส่ถุงมัดเลยนะครับ เอาใส่ถุง พลาสติกใสก็ได้ครับ เพื่อเราจะได้มองเห็นข้างในครับ พอเวลาที่ไม้เขาเริ่มผลิใบออกมาใหม่นะครับ เราก็จะได้เห็นนะครับ นี้ผมก็จะ มัดปากถุงให้แน่นนะครับ ก็ใช้ใช้เชือกมัดอีกทีหนึ่ง หลังจากนี้ก็รอสักประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ เขาก็จะเริ่มมีใบใหม่ผลิออกมาละ และพอใบเริ่มผลิออกมาเยอะหน่อย เราจะค่อยๆเจาะถุงทีละนิดให้อากาศค่อยๆเข้าไปทีละนิดนะครับ แล้วก็ค่อยเปิดออกมา ก็แค่นี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ YouTube Bonsai Premna Channel และ Facebook Bonsai Premna แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ